พี่พ่อแม่พี่น้องมินีแไปเก็บบางนาวีน้องบางนาวพันใหญ่มาเด้อนี่สมาชิกอยู่พี่ซอปต์ลาวพี่น้องมาเด้อไปน้ากันมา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 ตามจันทร์เช้าแน่นมาเด้อมามามาบัไก่บัไก่เก็บแบบเก็บยังแน่นมันนี่นี่เก็บอันบางนาวบางนาวพันธุ์ใหญ่เมืองไนดกด๊อลายๆน่ะ ตามมาเด้ออันนี้วิธีเก็บมังนาวนาะม่ปาเพิ่นเก็บกำลังเก็บังนาวนาะมาเบิ่งน้ำการเด้อพี่น้องทุกคนเมื่อฝังนาวะบะใหญ่นะงาม นี่มักหน้าเอมึงแน่ดกดกพี่น้องอยู่ในดินมากใหญ่ๆใหญ่กว่าคือฝันสงหวยอีกแล้วอันนี้เก็บมันแล้วเนาะมึงแน่นี่แต่มักใหญ่ๆจนงามงาม อันนี้ลรีงเรีงน้อยมาเก็บหมักหนาวหมักง่ายๆนะทุกคน้ม้ลทิมหาผ่านแม้วมาเห็ดแล้วเห็ดหนัตอนนี้ทุกคนสแนน์นะ่ะอยู่ต้นมะกะทันนะทุกคนสาวถ่ถเฝ้าต้นกระทันนะทุกคนมาเบิง่งว่ามันสีหวานยอยู่ว่ามันเป็นหนาฝนนะทุกคนมันก็นสิ่ฝนตกตลอดนะนะมึงเนี่ย เดี๋ยวฉะนแนนจะให้เพิ่ภาพาบรรยากาศข้างลังเนาะทุกคนว่ามันโดกสดัมดาใน์นะดกโดกเครื่องปลูกนาะหลายๆเนาะทุกคนไปเบมือนกันเลยนี่กับเป็นสวนแกวมังกรเนาะสิป,ปูกไปว่าตามทางเลยอันนี้ฉะนแนนเก็บมาเนาะทุกคนอันนี้มันสุกละมันกับไก่สิเบิลฤดูมันแหละเพราะว่ามันเดือนซิปแล้วเนาะทุกคนเดือนสิบไก่เดือดซิเบิลแวอยู่ฝั่งล่านหวานๆเลย อันนี้ปลูกแบบธรรมศาสตร์เลยมึงเนี่ยสวนเสน่สิภาเบิ่งปลูกเบิร์ทุกอย่างทุกอย่างเลยเพราะว่าเพิ่นดูดูนะเพิ่อนขยันขยันนะมึงเนี่ยนี่เบิร์ทุกอย่างบรรยากาศนั้นดีดีเพราะว่าเพิ่นน่ะขายต้นไม้ต้นหญ้าเนาะทุกคนเดี๋ยวเสน่สิพาทุกคนเยทางเบิ่งพาพายางเบิ่งอันนี้แก้มก่อนอันนี้ก็สุกเลยนะกระซูกละ พว่าเพิ่นคายต้นไม้เนาะทุกคนต้นไม้เหมกันมีหลายหลายเดี๋ยวนเสนแนนสีให้เบิ้งมาเนี่ยพราะว่าเพิ่นคายแบบว่าปลวกต้นไม้ประดับอันนี้ก็ต้นมะพร้าวเดี๋ยวเสนแนนสีนนนให้เบิ้งพระบรรยาก,กาศข้างหลังเนาะทุกคนฉัหรับคลิปนี้ก็่ว่มีอย่งไรเนา,านะทุกคนวันนี้เสนแนนมาสวนเนาะทุกคนแต่ก็ฉัหรับคลิปนี่จ้าไม่มีอย่งไรเนา,านะ ขอให้ทุกคนที่เขามารับชมรับฟังแชนแนลเนาะเป็นกำลังใจแหละค่ะกดไลค์ลกดแชร์กดติดตามได้เลยทุกคนบ๊ายบาย